วันนี้ผมก็จะมาสอนนะผมวิธีการกดใจหรือว่ากดติดตามของในตัวของเพจ Facebook กันนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไง ให้ได้มาดูแล้วก็รับชมทำตามผมกันได้ไปง่ายกันได้เนาะแล้วก็ก่อนอื่นกันเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้มาเลือกนะผมที่ในตัวของแพลตฟอร์ม Facebook ของเรากันไปก่อนนะครับผมทีนี้เราก็ค่อยมาเลือกที่ในตัวของหมวดหมู่ที่ต้องการกันเนาะนะครับผมเราก็เลื่อนหาดูกันเลยเพิ่มยอดการกดใจและกดติดตามของตัวเพจก็จะอยู่ตรงนี้ เราก็สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปกันได้เลย และพอเราได้เลือกกันได้แล้วแบบนี้นะผมในตัวของหมวดหมู่เนาะทีนี้ก็จะมาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการก็ได้ขึ้นมาเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับผมผมก็จะขอเลือกบริการเป็น rate อันแรกกันแล้วกันเนาะก็เลือกกันไปเลย และพอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่และก็บริการกันได้แล้วแบบนี้ ทีนี้นะครับผมให้เราได้ทำการนะผมกดย้อนกลับมาที่ในตัวของเพจ Facebook ของเรานะผมเพื่อทำการคัดลอกลิงก์แล้วพอเลือกกันได้แล้วนะผมในลิงก์เราก็ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้เอามาใส่จำนวนผมที่เราต้องการจะเพิ่มกันเนาะในส่วนตรงช่องข้างล่างนี้เราต้องการจะเพิ่มที่เท่าไหร่นะผมก็ได้ใส่สัก100กันไปก่อนเนาะพอได้ใส่ตรงนี้เลือกจำนวนได้แล้วแบบนี้นะผมทีนี้ให้กดสั่งซื้อกันไปเลย ที่เราได้ทำการซื้อกันไป แล้วก็นั่งรอสักครู่กันเลยนะครับผมตอนนี้ยอดนะครับผมการกดใจและกดติดตามของในตัวเพจ Facebook ของเรานะผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะครับผม